ก็มาในช่องเกมพาเพลินวันนี้เราก็มี อัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิป เป็ดที่ผมเลี้ยงไว้ดูซิว่าจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับเริ่มคลิปนี้ก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ให้รอมาหลายวัน คือเนื่องจากผมไปเรียนแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคลิปจะลงเนาะ ก็ไปเรียน ที่แม่ฮ่องสอนอะไปเรียน แล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ทำงานใช่ไหมครับแล้วก็เรียน ก็ตอนนี้ก็ว่างแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ทำให้รอก็เพื่อไม่ทำการเสียเวลา ก็ไปดูคลิปกันเลย ทุกคนครับนี่นะครับ เป็ดผมเกิดลูกแล้วนะครับว้าวลูกเป็ดตัวน้อยนะครับแม่มันโคตรดุเลยครับ ตัวแรกนะ ตัวเนี้ย แม่โคตรดุนะครับ มันห่วงลูกนะครับ มีลูกแค่สี่ตัวเอง อันนั้นก็น่าจะเป็นเพื่อนมันอันนั้นก็หมาผมเช่นเคย หมาล่าแลน นี่ครับในคอกก็ ไข่เป็ดก็ทำการไข่เยอะ ไข่เพิ่มนะครับนี่ครับ อันนั้นก็ปล่อยนะครับ มัน หลุดออกมา แต่พวกนี้มัน อยู่ในคอกครับมันไม่ค่อยฉลาดครับไอ้สองตัวนั้นฉลาดสุดนี่ก็ไก่พ่อผมว่าเพิ่งไปได้มา ไก่ต่อตัวใหม่ก็พามาดูด้วย ประมาณนี้เลย ไม่รู้นะครับ อายุกี่เดือนสักน่าจะประมาณห้าหกเดือนนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอเคเราก็จะมาพาชมกัน ดูในคอกนะครับว่ามีอะไรเออ ก็ก่อนที่จะเข้าคอกครับ นี่ครับ เป็ดที่มันหลุดมานะครับสองตัวเมื่อกี้นะครับ มันมาไข่ในนี้ เปิดไฟนี่ครับ มันมาไข่ในนี้สุดยอดไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลย มาไข่ตรง รถไถนานะครับ อันนี้ก็เรามาดูมุมเดิมๆนะครับ ว่าจะมีอะไร มาอยู่มุมเดิมๆ นี่ครับเป็ดของผม ทำการเลี้ยงไว้ อันนี้เราให้ผักบุ้งครับกิน ประมาณนี้เลย นะครับ มาไข่นี่ฟองชุดหนึ่งนะครับ ชุดใหม่ได้เยอะเลยเลี้ยงเป็ดก็ดีนะครับ ได้ไข่เยอะ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็รังใหม่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งฟักตอนเช้านะครับ ตอนผมมาดูอันนี้ก็ชุดใหม่เหมือนกัน ค่อยๆฟักนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปเป็ด นี่ก็เข้าคอกปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็คือพามาดูเฉยๆนะว่าเป็ดที่ผมเลี้ยงไว้มันเกิดลูกนะครับ มันออกไข่แล้วก็เกิดลูกออกมา เดี๋ยวก็จะน่าจะทยอยกัน ฟักออกมาเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ